上课。同学们好，请坐。 วันนี้นะคะเรามาเริ่มเรื่องใหม่กันเลย ชื่อบทนี้เลยลูก อู่เก้อเซียงเจียว ใครรู้บ้างว่าอู่เก้อเซียงเจียวมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร ผลไม้ เออ นั่นแหละผลไม้ รู้ไหมว่าประโยคนี้มันแปลว่าอะไร อู่เก้อเซียงเจียว อู่ตัวแรกจำได้ไหมอู่ตัวแรกแปลว่าอะไรลูก เลขอะไรอู่ ห้า很棒个เป็นลักษณะนามของผลไม้เซียงเจียวพวกเรารู้ไหมว่าเซียงเจียวแปลว่าอะไร อะไรนะ กล้วยถูกต้องเซียงเจียวคือคำนี้เลย เพราะฉะนั้นอู่เก้อเซียงเจียวประโยคนี้แปลว่าอะไร กล้วยห้าอะไร ห้าหวีกล้วยเขาเรียกเป็นหวีนะคะ เพราะฉะนั้นบทนี้เป็นเกี่ยวกับผลไม้ พวกเราชอบกินผลไม้อะไรบ้าง你喜欢吃什么水果ทุเรียนมังคุด还有吗还有吗มีไหมสตรอเบอรี่มีอะไรอีกแตงโมอ่ะเนี่ยผลไม้หลากหลายที่เราชื่นชอบ แต่วันนี้เราชื่อจะสอนคำศัพท์ผลไม้ บางคำศัพท์ในนี้ก็จะมีผลไม้เมื่อกี้ที่เราบอกแต่บางคำศัพท์ไม่มีไม่เป็นไรเนาะอ่ะมาดูคำแรกคำที่หนึ่งสับปะรด跟老师读ลูก菠萝菠萝菠萝แปลว่าสับปะรดใครคนระยองสับปะรดภาษาระยองพูดว่าอะไรสับปะรดโอ้很棒เก่งมากอ่ะต่อมากล้วยภาษาจีน跟老师读香蕉香蕉ต่อมา跟老师读榴莲榴莲芒果芒果果很好ต่อมา木瓜木瓜木瓜ต่อไปคำนี้ค่ะ苹果苹果ต่อมาคำนี้ลูกซีกัวซีกัวต่อไปส้มค่ะ橙子橙子ต่อไปคำนี้พวกเราชอบหัวเราะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันออกเสียงว่าอะไร跟老师读山竹山竹山竹นะคะแปลว่ามังคุดนั่นเองต่อมาอันนี้เริ่มยากแล้วมีสามพยางค์อ่ะเงาะภาษาจีน跟老师读ลูก红毛丹红毛丹ต่อมาสุดท้า นะคะผลไม้ชนิดนี้ตอนนี้เลยกำลังออกเลยบ้านเรานะคะลองกอง跟老师读龙宫果龙宫果 อ่า很好อ่ะเดี๋ยวเรามา复习คำศัพท์กันคำแรก第一คำที่หนึ่ง跟老师读菠萝菠萝香蕉香蕉榴莲榴莲芒果芒果木瓜木瓜苹果苹果西瓜西瓜橙子橙子山竹山竹红毛丹红毛丹龙宫果龙宫果 โอเค มาดูหน้านี้ค่ะ อันนี้คือ老师สรุปมาให้แล้วอยู่บนกระดานนี้นะ เดี๋ยวอยากจะให้พวกเราอะลองออกเสียงคำศัพท์ดู เมื่อกี้ที่老师สอนไปอ่ะ你们一起读คำนี้ออกเสียงว่าอะไร怎么读呢啊这个这个这个哇很好ต่อมา这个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 อ่าคำนี้ค่ะ绳子榴莲菠萝菠萝ว้าว你们真棒นะคะอ่ะเก่งมากแต่ว่า老师จะ复习ทบทวนให้อีกรอบหนึ่งคำแรก跟老师读西瓜山竹木瓜红毛丹芒果龙宫果苹果香蕉绳子榴莲菠萝อ่ะ你们一起读ออกเสียงเองพร้อมกันแตงโมมังคุดมะละกอเงาะ 红毛丹 มะม่วง 芒果 ลองกอง 不是ลองกองกัว หลงกงกัว แอปเปิ้ล กล้วย ส้ม 橙子 ทุเรียน หลิวเหลียน สับปะรด ว้าว很好เก่งมากเอาวันนี้มีเกมให้เล่น เมื่อกี้เราเพิ่งจำกันเลย สดๆร้อนๆ ไม้กายสิทธิ์อันนี้ชี้ปุ๊บต้องตอบปั๊บ เห็นสเกลคะแนนของเพื่อนๆต่างห้องไหมทับ5ทับ7ทับ9ทับ6เขาได้คะแนนเต็ม วันนี้เราชื่อมีคะแนนมาให้ 5 คะแนน ในการจำคำศัพท์นี้ โดยที่พวกเราทุกคนเนี่ยต้องเป็นคนช่วยห้องเราให้ได้ 5 คะแนน五分 Watermelon ไม่ใช่ค่ะอ่ะเด็กๆคะเราจะต้องจำคำศัพท์ให้ได้ โดยการที่ไม้กระสิทธิ์นี้ชี้ปุ๊บตอบปั๊บตอบเป็นภาษาจีนแต่เดี๋ยวเราชื่อทบทวนให้อีกหนึ่งครั้ง โอเคไหม ครั้งสุดท้าย你们准备好了吗好了吗好 Let's go ต้องตอบว่าอะไร好อะไร好了โอเค再说一遍你们准备好了吗โอเค 复习นะคะ ทบทวนตามเราชื่อคำแรก西瓜山竹木瓜红毛丹芒果龙宫果苹果香蕉橙子榴莲菠萝โอเค你们一起读ออกเสียงพร้อมกันแตงโม มังคุด มะละกอ เงาะ很棒มะม่วง ลองกอง แอปเปิ้ล กล้วย ส้ม ทุเรียน และสับปะรด โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก 很棒很棒อ่ะเราจะเริ่มเกมแล้วนะ มีมูลค่า 5 คะแนน ต้องช่วยกันทั้งห้อง
เราได้6คะแนนแน่นอน
ไม้กายสิทธิ์นี้ชี้ปุ๊บตอบปั๊บคำแร ก 第一 คำที่หนึ่ง ลุ้นจัง คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ว้าว ทำไมตั้งใจอ่ะ ทำไมรู้ว่า 山竹 อ่ะ คำนี้นะคะ 1/3 ได้แล้ว 1 คะแนน ต่อมา 第二 คำที่สอง คำที่สองนะคะ คำนี้ค่ะลูก ว้าว 很好 加一分 1 คะแนน ต่อไป老师แบ่งครึ่ง อันนี้ 第一组 第二组 อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่หนึ่ง เอาคำไหนดีนะ คำนี้ออกเสียงว่าอะไร อะไรนะลูก โอเค รับไปอีก 1 คะแนน โอเค ต่อมา 第二组 กลุ่มที่สอง เอาคำไหนดีนะ คำนี้ค่ะลูก ออกเสียงว่าอะไร ว้าว 很棒 และสุดท้ายนะคะ ช่วยกัน 老师ขอเป็น เงาะ โอเค รับไป 5 คะแนน รับไปเลย 5 คะแนน นอกจากคำศัพท์แล้ววันนี้ 老师อยากจะสอนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของอาการการบอกว่าเราชอบผลไม้อะไร 老师มีคำนี้มาให้ คำว่าชอบภาษาจีนใครรู้บ้างมันออกเสียงว่าอะไร ดูจากพินอิน คำนี้ออกเสียงว่าอะไรนะ 喜อะไรนะ เกือบถูกแล้ว อ่ะ 跟老师读喜欢喜欢喜欢แปลว่าชอบ เมื่อเรามีคำว่าชอบและไม่ชอบภาษาจีน跟老师读ลูก不喜欢不喜欢不ตัวแรกแปลว่าไม่喜欢แปลว่าชอบ เพราะฉะนั้น不喜欢แปลว่าอะไร ไม่ชอบ นอกจากคำว่าชอบ喜欢กับ不喜欢เนี่ย นอกจากผลไม้แล้วเรายังเอาไปบอกอย่างอื่นได้ อาทิเช่น我喜欢你我喜欢你แปลว่าฉันอะไร ฉันชอบคุณ กับถ้า老师พูดว่า我不喜欢老师我不喜欢老师ประโยคนี้แปลว่าอะไร ฉันไม่ชอบคุณครู ในความเป็นจริงแล้วพวกเราคิดแบบนั้นเนาะ อ้าว ต่อไปนะคะ 老师จะเอาคำว่า喜欢กับ不喜欢เนี่ยมาใส่เกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ อย่างตัวอย่างนี้ลูก เด็กๆดูรูปแบบประโยคด้านบนกรอบสีเหลือง ประธานคือ我ตามด้วยคำว่า喜欢และก็ตามด้วยชื่อผลไม้ที่老师ได้สอนไปนะคะ ประธานคำแรก我我ตัวนี้ภาษาจีนแปลว่าอะไรนะ ฉันเก่งมาก喜欢ตัวนี้แปลว่าอะไร ผลไม้ที่เราชื่อหยิบยกมาคือคำว่า苹果แปลว่าอะไร แอปเปิลประโยคนี้ไหนลองออกเสียงให้เราชื่อฟังซิประโยคนี้ภาษาจีนออกเสียงว่าอะไร อ๋อ很棒我喜欢苹果แปลว่า โอเค แต่ถ้าเราชื่ออยากเปลี่ยนประโยคนี้อยากเปลี่ยนชื่อผลไม้ เราชื่อพูดว่า我喜欢榴莲我喜欢榴莲ประโยคนี้แปลว่าอะไร ว้าว很好ถ้าเราชื่อพูดว่า我喜欢红毛丹我喜欢红毛丹แปลว่าอะไรลูก ฉันชอบเงาะโอเค งั้นเราชื่อให้เราแต่งบ้าง เป็นภาษาจีนเราซื้อพูดเป็นภาษาไทย ฉันชอบสับปะรด ฉันชอบสับปะรด ประโยคนี้จะพูดได้ว่าอย่างไรภาษาจีน我喜欢很好เก่งมาก ต่อไปเราไปดูรูปแบบประโยคที่ใช้คำว่า不喜欢บ้าง ประกอบไปด้วยประธานคือ我ตามด้วยคำว่า不喜欢แล้วก็ตามด้วยชื่อผลไม้อ่ะ我ตัวแรกตัวนี้แปลว่าอะไร不喜欢แปลว่าอะไรลูกผลไม้ที่เราชื่อหยิบยกมาคือคำว่าเชียงเจียวแปลว่าอะไร โอเค ประโยคนี้มันออกเสียงว่าอะไรนะอีกรอบ再说一遍อีกรอบนึงเก่งมากค่ะ我不喜欢香蕉แปลว่าฉันอะไร ฉันไม่ชอบกล้วย แต่ถ้า老师พูดประโยคที่พูดว่า我不喜欢西瓜我不喜欢西瓜ประโยคนี้แปลว่าอะไร很好ฉันไม่ชอบแตงโม ถ้าเราชื่อพูดว่า我不喜欢芒果我不喜欢芒果แปลว่าอะไร ฉันไม่ชอบมะม่วง ให้พวกเราแต่งเป็นภาษาจีนบ้าง ฉันไม่ชอบทุเรียน ประโยคนี้พูดว่าอย่างไรโอ้เขินหาวขออีกหนึ่งประโยค ฉันไม่ชอบมังคุด ประโยคนี้พูดว่ามั่นใจช่วยอีกเปียน我不喜欢อะไรคะ 我不喜欢山竹 ยากไหมลูก ไม่ยากเลยนะคะ สรุปแล้วประโยคในบทนี้ประกอบไปด้วยประโยคแรกอะไรลูกออกเสียงว่าอะไร我喜欢แปลว่าฉันชอบ แล้วก็ใส่สิ่งที่เราชื่นชอบลงไป บทนี้เป็นผลไม้เราก็ต้องใส่เรื่องของผลไม้นะคะ แต่อีกประโยคนึงไม่ชอบจะพูดได้ว่าอะไรลูก我อะไร我不喜欢เราชื่อมีงานมาให้ทำวันนี้จะให้พวกเราเลือกผลไม้ที่เราชื่นชอบมาหนึ่งชนิดนะคะคำชี้แจงของงานนี้คือ ให้นักเรียนนะคะเลือกผลไม้ที่ชื่นชอบเป็นภาษาจีนมาหนึ่งชนิด เอาที่เราชอบนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนน่ะวาดรูปตกแต่งให้สวยงาม มีผลไม้แล้วก็มีประโยคว่าฉันชอบผลไม้อะไร โดยงานชิ้นนี้เราชื่อไม่ได้บังคับ บางคนบอกว่าหนูถนัดทำงานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ หรือ Canva ก็ทำออกมาได้เลย แต่บางคนบอกว่าหนูชอบวาดรูป หนูเก่งวาดรูป หนูก็วาดรูประบายสีออกมาในสมุดได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่จะทำงานผ่าน Canva แอปพลิเคชันต่างๆ ให้หนูนะคะส่งงานผ่านอัลบั้มไลน์ของเราชื่อ โอเคไหม แล้วอย่าลืมนะ Canva เนี่ย พวกเราชอบลืมคือเขียนชื่อสกุลเลขที่ชั้นนะคะ วันนี้สั่งงานนะคะ เป็นการบ้าน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปเรียนเสียเคอ โอเค 再见。